สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ให้กับชาวธาตุลมนะคะ ในหัวข้อแอบส่องคนรักเก่าปี 67 นะคะ เราจะไปดูกันซิว่าเอ๊ะดวงของคนรักเก่านะคะ ที่เรา move on เป็นวงกลมที่เรายังไม่ลืมเขายังคิดถึงหรือว่ายังอยากกลับมาคืนดีกันเนี่ย ดวงเขาเป็นยังไงบ้างนะในปี 67 นะคะ แล้วมันมีโอกาสไหมที่จะ return นะคะ แบบว่าลมพัดหวนนะคะ ให้ได้กลับมารักกันอะไรแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ มันเป็นการสุ่มไม่สามารถตรงได้กับทุกคนหรอกนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าเอาไปซีเรียสกันนะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline จะดีที่สุดนะ 3 เดือน 6 เดือนปีหนึ่งเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้อยากจะกดเข้ามาดูก็แปลว่าพลังงานของเราเชื่อมโยงถึงกันได้ณเวลานั้นๆนะคะ ก็ใครก็ตามที่ได้โอนเงินมาสนับสนุนช่องผ่านเบอร์บัญชีใต้คลิปนี้ออมขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอสาธุด้วยเพราะว่าเงินสนับสนุนช่องนะคะ ส่วนใหญ่ออมจะเก็บไว้รักษาลัคกี้กระต่ายคอเอียงที่ออมรับอุปการะมานะคะ ออมเอาไปโพสต์ลงในชุมชนนะไปดูได้นะคะ ทั้งประวัติน้องด้วยทั้งอะไร แล้วก็เอาไปทำบุญทำทานด้วยนะคะ แล้วก็ค่าขนมออมส่วนหนึ่งก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ ใครได้โอนมาแล้วนะคะ หรือใครที่กำลังอยากจะสนับสนุนช่องนี้ก็เชิญได้นะคะ เบอร์บัญชีอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็ช่องทาง Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณด้วยนะคะ ใครส่งมาช่องทางนั้นก็ขอบคุณมากๆเช่นกันนะคะ ดูดวงส่วนตัวยังสามารถจองคิวกันเข้ามาได้เหมือนเดิมรายละเอียดทุกอย่างอยู่ใต้คลิปนี้หมดแล้วนะคะ ยังไงออมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ช่วยกันแชร์หรือคอมเมนต์ก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการแสดงออกว่าคุณอยากให้ช่องนี้อยู่ต่อไปนะคะ ชอบช่องนี้จังเลยอะไรเงี้ยนะคะ ช่วยกันแสดงออกได้จ้า เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าคำทำนายกันนะคะ เดี๋ยวลืมเปิด <laughs> อุปกรณ์ประกอบฉากปิ้ง นะ จริงๆอยู่ตรงนี้มันไม่เห็นหรอก นะคะ เยอะ <laughs> เป็นคนเยอะ <laughs> หลายสิ่งมาก เอาละค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมที่มาดูคลิปนี้ค่ะ ขอดูก่อนเลยว่าคุณกับคนรักเก่าตอนนี้เป็นยังไงคะ ชาวธาตุลมกับคนรักเก่าตอนนี้เป็นยังไงคะพลังงานหลัก มีไพ่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม นะคะ ถามว่าพลังงานหลักเป็นอย่างไรบ้างหรอ อารมณ์เหมือนยังคิดถึงกันอยู่เลย ความสัมพันธ์ระหว่างชาวธาตุลมกับคนนี้มันดูมีความเป็นเพื่อนหรือกัลยาณมิตรนะคะ มีความเป็นเพื่อนหรือกัลยาณมิตรสูง มีบทเรียนดีๆร่วมกัน มีประสบการณ์ดีๆร่วมกัน เคยมีความสัมพันธ์น่ารักน่ารักกันมาก่อน มีความทรงจำดีๆนะคะ แล้วอันที่จริงความสัมพันธ์นี้ก็เป็นที่ปรึกษาที่ดี เป็นคนคุยหรือว่าเป็นคนที่ทำอะไรร่วมกันนะคะ ออมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นอดีตหรือตอนเนี้ยมันพ่วงก็ยังคงเป็นคนที่ ยังอยู่ในแวดวงสังคมนะคะ ที่ทำอะไรร่วมกันหรือคุยกันอยู่หรือเปล่านะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์แน่นอนนะคะ 9เหรียญก็คือมันก็เป็นอิสระจากกันนะ มันก็ไม่ได้ว่า มีการผูกมัดรัดตึงอะไรกันเนื่องจากอะไร สมมุติตั้งแต่จบกันไปเนี่ยยัง move on ลำบากอยู่นะ The Tower คือมีเรื่องราวปุบปับฉับพลันนะคะโป๊ะแตกปีแตกวีนแตกหรือว่ามีอะไรบางอย่างปุบปับเนี่ยแล้วมันยังทิ้งความรู้สึกหนักใจให้อยู่เลยเช่นดันมีภาระอะไรหนักอกหนักใจร่วมกันนะคะหรือว่าดัน เป็นภาระทางความรู้สึก นะคะหรือว่ายัง move on ด้วยความยากลำบาก นะคะไม่รู้สิช่วยกันเลี้ยงลูกอยู่หรอหรือว่า เป็นหนี้เป็นสินร่วมกันหรืออะไรหรือเปล่านะคะความสัมพันธ์นี้นะ แต่ว่าเก้าเหรียญน่ะมันไม่ได้ผูกมัดอะไรมันเป็นอิสระกันนะคะแล้วก็ดูแล้วเนี่ย ยังมีการสอดส่องมองดูอยู่ นะคะหรือมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่ค่อยชอบที่ความสัมพันธ์เนี้ย มันยังต้องป้วนเปี้ยนกันค่ะเป็นไปได้นะเด็กดาบมันเป็นพลังงานในเชิงว่าเฮ้ย ยังอยากรู้อยากเห็นนะคะหรือไม่ก็มีความเหมือนยังอยากคุยอยากเคลียร์ใจอะไรกันบางอย่างหรือว่า ไม่ค่อยชอบที่พวกคุณเนี่ย ยังต้องมาเกี่ยวข้องกัน นะคะเป็นการไม่ชอบที่ยังต้องเกี่ยวข้องกันไม่อยากคุยละไม่อยากต้องมานั่งทำอะไรร่วมกันละอะไรอย่างนี้ก็ได้นะความสัมพันธ์นะคะ โอเค อันนี้คือสถานการณ์คุณกับคนรักเก่านะคะ แล้วอย่างนี้นะคะคนคนนี้ปี67เขาจะเป็นยังไงบ้างค่ะคนรักเก่าของชาวธาตุลม ปี2567เขาจะเป็นยังไง นะคะมีไพ่ชาววันอังคารพิจิกเมษด้วยนะเมื่อกี้ลืมบอกมีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมโอเค ดวงของเขาอันนี้อมขออนุญาตอ่านในลักษณะที่ ไม่ซีเรียสว่าจะต้องเกี่ยวข้องกับคุณหรือไม่นะคืออ่านเป็นพลังงานฝั่งเขาล้วนๆเลยแล้วคุณก็ลองเอาไปตีความเอาเองว่ามันใช่เรื่องราวของตัวคุณหรือว่ามันเกี่ยวข้องกับคุณไหมนะคะ ชีวิตของเขาจะเป็นยังไงในปีหน้า ออมรู้สึกว่าเขาต้องประหยัดเงินมากๆหรือว่า บางคนเนี่ยจะเป็นปีที่เขารู้สึกเหงาอ้างว้างโดดเดี่ยวหรือเป็นปีที่เขารู้สึกว่า ทรัพย์สินเงินทองเนี่ยมันต้องประหยัดมันต้องเก็บเงินนะคะเป็นปีแห่งการเก็บเงินประหยัดเป็นปีแห่งการรักษาสุขภาพมี safe zone save ตัวเองเป็นปีแห่งการที่จะรู้สึกว่า โอ้ก็เหงาเหงาอยู่เหมือนกันเนาะอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ ออมมองว่า แต่ตัวเขาเองก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับ มีความรัก นะคะหรือว่ามีความห่วงใยอะไรให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยแหละนะคะแม้ว่าตัวเขาเองก็ ต้องพูดตรงๆนะเหมือนกับ จะเอาตัวไม่รอดใช้คำนี้ทีเนี้ยไอ้คำว่าจะเอาตัวไม่รอดเนี่ยถ้าเขารวยเนี่ยมันอาจจะบ่งบอกถึงสุขภาพหรือภาวะทางใจความเหงาก็ได้ไง นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเขา ไม่ค่อยมีเงินอยู่แล้วก็นั่นแหละโหแม้ว่าเขาจะเอาตัวไม่รอดแต่เขาก็ดูมีความรักใคร่เป็นห่วงเป็นใยมีความปรารถนาดีให้ใครบางคน นะคะ แล้วก็ ออกแนวเหมือนกับเป็นปีที่เขาจะต้องมุ่งมั่นตั้งใจที่จะใช้สติปัญญานะคะที่จะ เหมือนกับชัดเจนนะคะชัดเจนในเวที่จะทำเช่นถ้าเขาคิดว่าเขาอยากจะประสบความสำเร็จ นะคะ ในด้านใดเรื่องใดก็ตามเอามองว่าจะเป็นปีที่เขาค่อนข้างไปจุกจิกตรงนั้นนะคะจุกจิกกับความสำเร็จของตัวเอง นะคะแล้วก็ไปค่อนข้างที่จะ คือมันเป็นไพ่ของคนที่จะจริงจังนะคะจะชัดเจนกับเส้นทางที่จะทำให้สำเร็จแต่มันได้ Queen of Swords เพราะฉะนั้นแล้วไอ้ความเป็น Queen เนี่ย มันเป็นความมันเลยมีความแบบจุกจิกหยุมหยิมอยู่อะ เพราะฉะนั้นปีหน้าเขาอาจจะแบบโอเคล่ะมันก็ดูจะจริงจัง ดูจะทำอะไรให้มันเป็นชิ้นเป็นอันชัดเจนแต่ จะติดขี้บ่นก็ได้นะคะจะติดแบบ หงุดหงิดง่ายอารมณ์ไม่ค่อยบอดจอยเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็ ขวานผ่าซากมะนาวไม่ค่อยมีน้ำอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ แต่ว่าใต้สำรับ Page of Cups ออมมองว่า เขาจะดีนะคะกับคนที่เขารู้สึกดีด้วยเช่นมีคนมาอ้อนเขามีคนมาเข้าหาเขา มีคนมา ให้กำลังใจอะไรเงี้ยเขาก็จะทำตัวน่ารักได้นะคะแสดงว่าปีหน้าคนคนนี้เขาจะอ้อนจะน่ารักจะดีกับคนที่เขารู้สึกว่าเป็นกับเขาในเชิงบวก นะ ถ้าใครส่งความรู้สึกส่งพลังงานให้เขาในเชิงบวกเขาจะน่ารักใส่ประมาณนี้นะคะแต่ถ้า มันไม่ใช่แล้วปุ๊บเอามองว่าเขาก็ไม่ได้อยากจะมานั่งก้มหัวงุดงดยอม เป็นลูกไล่ใครสักเท่าไหร่หรือว่ายอมแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะก้มหัวให้ใครงกงกคือไม่ใช่คนแบบนั้นนะคะปีหน้านะ นะเพราะฉะนั้นเราใครที่ไม่ได้เข้าหาเขาในเชิงด้านบวกอมว่าจะได้เห็นเขาแบบ อย่างนี้เลยตั้งดาบใส่มีกำแพงบางทีก็เกรี้ยวกราดมีอารมณ์แบบปากเราะร้ายด้วยนะคะมีความปากคอเราะร้ายนะ เป็นปีที่เขาน่าจะเอาดีทางด้านความสำเร็จ เรื่องงาน และการที่เขาจะต้อง support สนับสนุนหรือเป็นห่วงเป็นใยใครรักใครใครหรือมีใครสักคนที่ไม่ใช่มีใครสักคนหรือเขาต้องการพลังใจพลังกายกำลังใจที่จะให้มีใครมาเข้าหามา support มาสนับสนุนอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ นะคะเอาว่าเขา น่าจะต้องการอะ ต้องการกำลังใจเหมือนกันนะ แล้วพลังงานจากตัวเขาจริงๆเขาก็เป็นผู้ที่ให้กำลังใจแล้วก็ support คนได้ประมาณนึงเลยแต่เขาจะดีเฉพาะกับคนที่ดีกับเขานะคะ เขาก็ต้องการด้วยอ่ะเป็นปีที่ต้องการกำลังใจการ support สนับสนุนเหมือนกันนะ แต่โดดเด่นคือเอาดีเรื่องงานเรื่องความรักเนี่ยอย่างที่บอกค่ะ มีบางคนที่เขาจะตั้งกำแพงด้วยแต่มีบางคนที่เขาจะดีด้วยอย่างที่บอกนะ ก็น่าจะเป็นประมาณเนี้ย มีใครสักคนค่ะที่มีใจให้กันเนี่ยแหละชอบกันเนี่ยแหละนะ มีใครสักคน แต่ถ้ากรณีถ้าเขามีลูกแล้วอ่ะก็เป็นไปได้ว่าเขาจะไปเข้มงวดกับลูกนะคะกรณีถ้าเขามีลูกนะ จะเข้มงวดจุกจิกกับลูกมากเลยเพราะว่าอยากให้อะไรอะไรมันสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะ รักลูกเป็นพลังงานของเขามันเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่ทำงานเก่งจุกจิกหยุมหยิมแล้วก็ถ้ารักลูกก็รัก นะคะ อ่ะชีวิตเขาน่าจะเป็นประมาณนี้นะประมาณนี้งั้นดูซิว่าชาวธาตุลมกับคนคนนี้มีโอกาสที่จะลมพัดหวนกลับมารักกันไหมค่ะชาวธาตุลมกับคนรักเก่าคนนี้มีโอกาสที่จะลมพัดหวนกลับมารักกันไหม มีไพ่ชาวพิจิกนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกชาว กุมนะคะ The Sun นะคะ จะมีโอกาสลมพัดหวนกลับมารักกันไหม มี2เคสนะคะเคสแรกถ้ามีการเลิกราหย่าร้างเย็นชาจืดชืดกันไปแล้วอยู่ในระหว่าง move on เนี่ยรู้สึกได้เลยว่าฉันไม่เอาแล้วล่ะ นะพลังงานตรงเนี้ยนะคะรักแบบเนี้ยฉันไม่เอาแล้วละเหนื่อยฉันอยากเป็นอิสระไปดีกว่าขอ set zero ดีกว่านะคะแล้วถ้ามันต้องข้องเกี่ยวด้วยเรื่องอะไรก็ให้มันเป็นแค่เรื่องนั้นแหละนะคะเป็นเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์หรือมันถ้ามันต้องข้องเกี่ยวอะไรไปก็ทำตามนั้นแหละอะไรเงี้ยในบางเคสคือไม่เอาแล้วนะคะ เป็นไปได้ไหมว่าจะไม่มีอะไรข้องเกี่ยวกันเลยก็เป็นไปได้ในเคสที่ move on อยากหลุดพ้นเนี่ย ก็คงจะปลีกวิเวก มีส่วนพื้นที่ส่วนตัวไปพยายาม move on ไปแต่เอาว่ามัน ทางใจมันยังไม่ขาดอ่ะมันยังมีการเฝ้ามองดูบางอย่างอยู่จับตามองดูอยู่นะคะ นะในเคสที่แบบพยายามหลุดพ้นไป อีกเคสหนึ่ง ออมีความรู้สึกว่าการ move on นั้นมันทำไม่ได้สำเร็จ มันเป็นไปได้เหมือนกันค่ะว่า จะมีโอกาสนะคะที่จะได้วกวกวนวนเปี้ยนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอะ ในบางเคสเท่านั้นนะคะ เป็นโอกาสที่จะยังได้วกวกวนวนป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแต่ดูแล้วไม่ได้ตกคำว่ากลับมารักกันหรือกลับมาเป็นแฟนนะคะอาจจะแค่มีการเปิดโอกาสให้กันและกันได้ป้วนเปี้ยนอยู่แต่ยังมีความไม่ค่อยยอมกันหรือความแตกต่างที่รู้สึกได้ว่า ต้องดูไปนานๆนะคะมี2เคสนะคะชาวธาตุลมนะ แต่รู้สึกจะโดดเด่นไปในทางที่แบบ น่าจะ อยากเป็นอิสระไปมากกว่าแม้จะมีภาระร่วมกันหรือมีอะไรข้องเกี่ยวกันนะคะอันนี้คือ เปอร์เซ็นต์สูงกว่านะคะ แล้ว แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ ชาวธาตุลมกับคนรักเก่าคนนี้ถ้าเป็นอย่างนี้แนวโน้มความสัมพันธ์ของพวกคุณในอนาคตจะเป็นยังไง มีไพ่ชาวมีนนะคะ ชาวเมถุนอุ้ยตายล่วง มันล่วงไปละช่างมันแล้วก็พฤษภนะคะ แนวโน้มเหรออุ้ย เอ้ย ชาวธาตุลม บางคนเท่านั้นนะคะ บางคนเท่านั้นนะคะ จะยังมีการตัดสินใจอะไรไม่ได้บางอย่างยังไม่ตกผลึกทำให้ต้องตกอยู่ในความสัมพันธ์ในเชิงรักทางเลือกความสัมพันธ์ความรักที่ เป็นไปไม่ได้บางเคสเท่านั้นนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์บางคนจะตกอยู่ในสถานการณ์รักทางเลือก หรือรักที่เป็นไปได้ยากหรือเป็นไปไม่ได้แต่เหมือนกับต้องปล่อยให้เป็นแบบนั้นในบางเคสแต่ว่า สำหรับบางคนที่อดทนมานานแล้วรู้สึกทุกอกทุกใจกับความสัมพันธ์ลักษณะนี้เหลือเกินทั้งผูกพันทั้งมีเรื่องเงินเชื่อมโยงกันหรือว่าสังคมร่วมกันเนี่ยอาจจะมีการบล็อกปิดกั้น นะคะแล้วมองหาสิ่งที่มันจะดีกว่าที่มันจะมั่นคงชัดเจนได้นะคะออมรู้สึกว่าบางคนยังจำเป็นต้องจำใจ ใช้คำว่าจำใจคือสองดาบเนี่ยมันเป็นพลังงานในเชิงปฏิเสธเสียไม่ได้ หรือไม่รู้ว่าจะต้องเลือกหรือตัดสินใจอย่างไรกับรักทางเลือกครั้งนี้หรือเมื่อไม่รู้จะทำอย่างไรดีตัดสินใจไม่ได้ก็เลยต้องอยู่อย่างเงี้ยเพราะใต้สำรับมันได้ฮาลาแฟนน่ะ นะคะ จำเป็นต้องอยู่แบบเนี้ยเป็นรักทางเลือกเป็นรักต้องห้ามเป็นอะไรบางอย่างที่เป็นไปได้ยากลำบากเนี่ย แต่บางเคสคือฉันจะต้อง ทำในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นพลังงานถ้ามันเป็นช้อยเป็นทางเลือกไม่เอาดีกว่าแบบบล็อกปิดกั้นดีกว่าฉันไม่อยาก ไปตกไปเป็นตัวเลือกใครหรือฉันไม่อยากต้องไปแย่งของใครอะไรเงี้ยนะคะ แนวโน้มจะเป็นประมาณนี้นะคะเรามา confirm ที่ข้อความซิ ในปี2567คนรักเก่าของชาวธาตุลมคนนี้ เขาอยากส่งข้อความอะไรนะคะมาถึงคุณนะ2567คนรักเก่าของคุณเขาอยากส่งข้อความมาว่า เขาบอกว่าเธอกับฉันยังเด็กเช่นไรตอนนั้นที่พวกคุณคบกันวุฒิภาวะน้อยหรือเปล่าหรือว่ารู้จักกันน้อยไปเนาะไม่ได้รู้จักกันลึกซึ้งหรือ เด็กด้วยอายุก็ได้คือมันก็จะพ่วงกันอะถ้าอายุยังน้อยแล้วมาคบกันมันก็วุฒิภาวะน้อยอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะพวกคุณเนี่ยคบกันตอนสมัยเด็กๆหรือว่าวุฒิภาวะรู้สึกน้อยไปนะรู้จักกันน้อยไปนะได้ค่ะ เขาสงสัยว่าถ้าคุณจะอยู่ได้อย่างมีความสุขโดยไม่มีเขาไหมเขาสงสัยมากเลยนะคะ เขาพยายามไปหมกมุ่นเรื่องงาน เพื่อให้ลืมชาวธาตุลมค่ะ เขาสัมผัสได้ว่าชาวธาตุลมจะทิ้งเขาไว้นะคะจะทิ้งเขาไป เขารู้ตัว ถึงเวลาที่เขาต้องเยียวยาตัวเองแล้วค่ะ เขาหวังว่าเขาจะปฏิบัติกับคุณได้ดีกว่า ที่ผ่านมานะแสดงว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าที่ผ่านมาเขาดูแลคุณไม่ค่อยดีนะคะ โอ้ขอให้ชาวธาตุลมให้อภัยเขาด้วยอ่ะ เขารู้ตัวนะเนี่ยอยากให้คุณให้อภัยเขาค่ะ แล้วเขาก็เล่นบทสนทนาระหว่างคุณกับเขาในหัวตลอดเลยนะ แล้วเขาก็จดจำ detail อะไรหลายๆอย่าง detail ทุกสิ่งทุกอย่างในวันนั้นได้นะคะเป็นวันสักวันหนึ่งที่เขาจดจำอะนะคะ แล้วเขาก็รู้ตัวว่าเขาล้ำเส้นคุณก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยล้ำเส้นคุณ ทำให้เขารู้สึกผิดอยากแก้ตัวจังเลยหวังว่าจะให้อภัยนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะใต้สำรับอะไร เขาบอกว่าบางครั้งเขาตื่นขึ้นมาแล้วคิดถึงชาวธาตุลมด้วยนะคะเอาล่ะก็ยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปนะคะฝากสนับสนุนช่องด้วยเบอร์บัญชีอยู่ใต้คลิปนะคะกด subscribe กันเยอะๆเลยนะวันนี้ออมลาชาวธาตุลมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่2567ค่ะบ๊ายบาย